46 685 046 685 ออกรางวัลที่5ครั้งที่31 602 100 602 100ออกรางวัลที่5ครั้งที่32 758 704 758 704ออกรางวัลที่5ครั้งที่33 465 422 465 422ออกรางวัลที่5ครั้งที่34 367 680 367 680ออกรางวัลที่5ครั้งที่35 393 418 393 418ออกรางวัลที่5ครั้งที่36 271 856 271 856ออกรางวัลที่5ครั้งที่37 529 987 529 987ออกรางวัลที่5ครั้งที่38 173 547 173 547ออกรางวัลที่5ครั้งที่39 203 119 203 119